สวัสดีครับ ก็เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ของวันเสาร์เนาะมันถึงจะค่ำแล้วก็ตามนั้นเนาะก็วันนี้ผมทำคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราทำในส่วนของ Google Form ลงไปเพื่อทำข้อสอบ แบบคนที่ยังไม่เคยมีข้อสอบและอยากทำข้อสอบขึ้นมาใหม่เลยนะครับกับวันนี้เราเห็นใจคนที่มีข้อสอบอยู่แล้วนะครับ เพื่อลดภาระในเรื่องของการ พิมพ์ข้อสอบใหม่ทั้งหมด เราก็จะ แปลงในส่วนของ ไฟล์ Word ตรงนี้ให้ไปกลายอยู่ในออนไลน์นะครับ จากข้อสอบปกติ แต่ผมว่า กลัวว่าหลายๆ คนอาจจะลำบาก ก็ใช้วิธีการ Copy ไปก็แล้วกันเนาะแต่ Copy ยังไงเพื่อไปแปลงให้มันได้ในรอบเดียวเลย โดยที่ไม่ต้องไป copy ทีละข้อทีละข้อทีละข้อนะครับ เราก็เอาหมดเลยเนาะแต่เอาเฉพาะ ที่เป็นตัวข้อนะครับ หัวอะไรไม่ต้องเอาไป วันนี้ผมทำให้ดู 10 ข้อนะ Copy เลย สั่ง Copy นะครับ แล้วก็ไปเปิด Google ไปที่ Google เอกสารนะครับ ตัวนี้เนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Google Doc นะ DOC ไป เข้ามาแล้วนะครับ ก็อันใหม่เลยเนาะข้อสอบใหม่เลย บวกขึ้นมานะครับ แล้วก็วางของที่เรา ให้วางครับ เอาวางแบบโดยไม่มีการจัดรูปแบบก็ได้ นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ข้อสอบมันอยู่เป็นสองฝั่งถูกไหมครับ แต่เราต้องการข้อสอบให้มันเป็นแบบนี้ ก็คือ เรียงลงมาเลยให้ตามกับใน Google Form ปกตินะครับ เราก็แก้ก่อนเนาะ เริ่มจากอันดับแรกก็คือแก้ให้มันเป็น ฟอร์มปกติก่อนนะครับ แก้ไปเลยเราทำกันไว้ให้ดูเป็นทีละขั้นตอนไปเลยเนาะ ทุกคนเพราะผมเชื่อว่าหลายๆ คนอายุอาจจะเยอะแล้วก็อาจจะไม่ทัน ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็น่าจะทำกันอย่างเร็วนะครับ แล้วก็น่าจะรู้จัก Google Form กันพอสมควรแล้วถ้าคนเข้าไปเล่นนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นครูคอมพิวเตอร์นี่น่าจะ ไม่มีใครพลาดแล้ว แต่ครูสายอื่นเนี่ยบางคนก็ยังทำไม่ถูก เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ ผมแนะนำ เราทำไปทีละขั้นนะครับ ลบกขคไปก่อนเนาะ ให้เป็นนั่นปกติก่อน เพราะอะไรถึงลบกขคนะครับ เพราะเราจะให้มันสลับพวกข้อต่างๆ แล้วก็ไม่ต้องให้มันโชว์ในส่วนของกขค เข้าไป ในข้อสอบนะครับ ไปละเดี๋ยวทำไว้แบบ รีบให้นะครับ เอาทุกขั้นตอนเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอน ของทุกคนเหมือนทุกคนไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ผมก็จะทำให้เพราะเดี๋ยวมันต้องมีการโหลดส่วนเสริมเข้ามา เราก็จะไปให้วิธีในเรื่องของการโหลดส่วนเสริมด้วยจะได้ทำถูกนะครับ อันนี้ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าใช้กับโทรศัพท์มือถือก็คงจะต้องใช้วิธีการ ทำกันทีละข้อเนาะ แต่ถ้าในคอมพิวเตอร์มันก็จะดีอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำอะไรได้เยอะกว่า โทรศัพท์ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ทำให้มันเป็น ข้อๆไว้ก่อน เพื่อได้แยก กด ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เลขข้อ เพราะเดี๋ยวเลขข้อเราก็จะ ลบเหมือนกัน เพื่ออะไร เพื่อทำเป็นข้อสอบที่ให้มีการสลับข้อ เด็กก็จะได้ลอกกันยากขึ้นนะครับ 10 ข้อเรียบร้อย คราวนี้เรามาลบ เลขข้อกันนะครับ ตั้งแต่ข้อ 1 กดกลับได้นะครับถ้าเกิดพลาด หรือ Ctrl Z ใช่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องใช้ส่วนเสริมนะครับ ตัวนี้ แต่ตอนนี้คือส่วนเสริมเราไม่มีเนาะพอส่วนเสริมเราไม่มีเราก็ต้องดาวน์โหลดส่วนเสริมขึ้นมา แล้วก็เลื่อนหา ส่วนเสริมตัวนี้นะครับForm Building เลือก Form Builder for Docs นะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็ติดตั้งนะครับ ต่อไป ใช้เป็นของ นี่ของเรานะครับ กดนี้เลย แล้วก็เลื่อนมาอนุญาต หลังจากอนุญาตแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับการออกมา คราวนี้เราก็มาดูส่วนเสริมของเรามาแล้ว Form Building นะครับ แล้วก็ Start ตัวนี้ก็รอมันกำลังทำงานนะครับ เพื่อ ปรับมาตรงนี้ เมื่อมันประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกตรงนี้เลย Full Document ไปเลยโอเค get ไป หลังจากกด full document เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมี เห็นไหมครับ นี่เป็นเลขข้อนี่ทุกอย่าง ข้อไหนที่เรา ยกเลิกไม่เอาเราก็กดออกนะครับ ได้ แต่นี้เราต้องการ 10 ข้อนี้เอาหมดเลยนะครับ แล้วก็รูปแบบ ในข้อสอบนะครับ เราจะให้เป็นติ๊กเพิ่มหรือจะเป็น drop แต่อันนี้ก็มาเป็น multiple choice นะครับ มาเป็น choice ให้เราไปกดเลือกกด เราก็ใช้อันนี้ไปเลยเนาะ อันนี้ action ก็ตามนี้ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ต่อไป เราก็ กด สร้างนะครับ ชื่อข้อสอบของเราขึ้นมา ข้อสอบ สร้างใหม่นะครับเติมนี้เป็นข้อสอบ วัดผล ทดสอบ วัดผมวงเล็บ ทดสอบ 1ทำไว้แบบนี้นะ โอเค ส่วนนี้ก่อนถูกก่อนลืมไป เรียบร้อยแล้วเราก็กด import ครับ เมื่อเรากด import เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มา เปิดเข้าไปใน Google Drive นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ข้อสอบที่เราทำ import มาเลย เข้ามาแล้วเราก็เข้าไปแก้ ในส่วนนี้ให้เป็น แบบทดสอบก่อนนะครับ โอ้ยลืมออกปิดไปก่อนเอาไหม เมื่อ import เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เปิด เพิ่มขึ้นมาเลยไปที่ Google Drive นะครับของเรา แล้วก็มาที่ข้อสอบข้อสอบเราไปครับ ก่อนที่เราจะไปทำในเนื้อข้อสอบนะครับ เราก็มา ตั้งค่าก่อนให้เป็นแบบ ทดสอบซะก่อนนะครับ ตั้งค่าเป็นแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วก็ ให้เขาเห็นแค่ ตัวนี้อย่างเดียวเนาะตัวอื่นถ้ามันติ๊กอยู่ก็ติ๊กออกให้หมดนะครับ เอาแค่นี้พอ <coughs> มาเราก็ทำเฉลยกัน เฉลย แล้วก็ใส่คะแนนด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ระบุให้เป็นจำเป็นเพื่อให้เด็กต้องตอบ ข้อต่อไป ใส่คะแนน จำเป็น ข้อต่อไป ใส่คะแนน เสร็จแล้วก็จำเป็น ข้อต่อไป เฉลยใส่คะแนน จำเป็น ข้อต่อไป เฉลยใส่คะแนน เสร็จจำเป็น ข้อต่อไป เอาไหนดี ใส่นี้ไปก่อน เฉลย เสร็จจำเป็น เฉลย เป็น ต่อไปเฉลย คะแนนเสร็จจำเป็นข้อต่อไป ลืมใส่คะแนนเดี๋ยวใส่คะแนนก่อนเดี๋ยวไม่ได้คะแนนโอเคเสร็จจำเป็น ข้อต่อไป เดี๋ยวเฉลย สองอย่าง ใส่คะแนน เสร็จ ก็จำเป็น เรียบร้อยแล้ว เราก็เดี๋ยวดูตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับทั่วไปเราจะรวบรวมอีเมลไหม ถ้ารวบรวมอีเมลเด็กก็เด็กต้อง ชัดเจนกับเรื่องอีเมลนะครับแล้วก็ส่งมาจำกัดให้ตอบได้เพียงครั้งเดียวสำหรับ1อีเมลนะครับก็กดไว้ตรงนี้นะครับแก้ไขหลังข้อสอบได้ไหมไม่ได้เราไม่ให้ตอบไม่ให้แก้นะครับดูแผนภูมิสรุปข้อสอบกลับตอบกลับก็ไม่ต้องนะครับเอาแค่นี้ ต่อไปงานนำเสนอแสดงแถบความคืบหน้าสับเปลี่ยน ลำดับคำถามอยู่นี่เลยนะครับต้องกดตัวนี้เลยนะครับ แบบทดสอบนี้ก็เอาตามนี้นะครับแค่นี้แล้วก็บันทึกเราไปดูตัวอย่างกันปึ๊บ เขาก็ต้องมาทั้งตอบคำถามอันนี้เรา เห็นไหมครับเมื่อกี้ครอบครัวมันอยู่ด้านล่างเนาะมันก็สลับ แล้วอันนี้เห็นไหมแต่ละข้อสลับนอกจากสลับข้อแล้วมันยังสลับ พวกนี้ให้ด้วยนะครับ ไฟ อันนี้ด้าน อันนี้อะไร พุทธมนต์ ที่หลวง เห็นไหมถ้าเกิดไม่ดูนี่เรียบร้อยเลยเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อย นะครับข้อสอบมันสลับกันเราก็เด็กนักเรียนก็กดส่ง เสร็จ เขามีหน้าที่ดูได้แค่ ความแม่นยำของเขา เดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยทีเนาะ ให้เด็กรู้ว่าเด็กถูกกี่ข้ออะไรพวกนี้ เพื่อ ให้เขา ไม่ต้องทราบผลคะแนนก่อนในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ประกาศผลคะแนนให้ทราบพร้อมกันการเด็กทำข้อสอบ แบบ ส่งคำตอบไปให้กันและกันนะครับ ในการตอบก็ใช้เวลาซึ่งอย่าลืมว่าระบุ เวลาส่งข้อสอบแล้วก็ส่งกระดาษคำตอบมาด้วยเพื่อให้ ลอกกันช้ามากขึ้นนะครับ เพราะบางคนที่เขาเก่งก็ใช้เวลาเต็มถูกไหมครับ มันจะส่งกันยาก เรียบร้อยแล้วมันก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ การตอบคำตอบ ข้อนี้10เต็ม10นะครับเมื่อกี้เราทำถูกหมดเลยข้อตอบก็จะมาแล้วเราก็ export ออกมาได้นะครับเป็น Excel ตัวนี้นะครับ Spreadsheet สร้าง ตรงนี้ ก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เก็บอีเมลเด็กนะครับก็แนะนำว่าให้เพิ่ม ส่วนหน้านะครับ ส่วนหนึ่งเพิ่มอีกสักข้อหนึ่งนะครับก็คือ ให้ใส่ ชื่อ นามสกุล นามสกุลเข้าไป เนาะ คำตอบสั้นปุ๊บให้เขาใส่ชื่อนามสกุลมาเราก็จะได้ รู้ว่าใครเป็นใครหรือถ้าเรากลัวว่าเราจะลืมในส่วนของ เวลาเรียงลำดับจะได้เรียงง่ายๆก็เพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วก็ใส่ เลขที่ ก็ตอบสั้นแล้วก็จำเป็นเข้าไปเด็กก็จะได้ เราไปดูตัวอย่าง อ๋อเมื่อกี้ผม ทำให้ตอบได้แค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้น ก่อนเพื่อที่ให้ทุกคนได้เห็น ผมก็จะต้องแก้ให้สามารถทำได้หลายครั้งก่อน เนาะ คราวนี้ เราก็มาดูที่ตัวอย่างแล้วก็มา อ๋อแต่ข้อชื่อมันก็สลับไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่ จะทำตรงนี้เราก็เพิ่มส่วน เข้าไปก่อน เพิ่มส่วน เดี๋ยวกลับขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ เพิ่มส่วนนะครับปุ๊บ เพื่อ ถ้ามันสลับก็ตอบกันแค่เนี้ย ไม่เป็นไรเลขที่ห้องไม่เป็นไรหรือเพิ่มทั้งสองส่วนเลยก็ได้ส่วน2ส่วน3ไล่มาคราวนี้ก็ในนี้ก็สลับมันจะสลับมันก็จะไม่สลับอันเนี้ย โอเคไปดูกัน ก็ใส่ชื่อ อ๋อกดแคปล็อกไปละ ถัดไปใส่เลขที่ เลขที่1ถัดไป ก็ใส่คำตอบอันนี้ผมตอบมั่วไปเนาะ ไม่รู้จะถูกบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย ก็ดมๆแบบ มี ความรู้นิดนึงก็ส่งเสร็จดูความแม่นยำให้เขาดูอย่างเดียว เขาดูความแม่นยำตรงนี้ได้อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นเขาก็ดูไม่ได้ คำตอบเขาก็ไม่รู้นะครับก็เซฟไปเลย ไม่โดนแน่ๆคราวนี้เรามาดูกันนะมีครั้งที่แล้วตอบก็มาถูกแค่7ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 8.5 นะครับ ก็ เราไปดูที่ คำถามแยกก็จะมีบอกแยกรายการทุกอย่างแล้วก็ไปดูที่ Excel ครับก็จะส่งไปที่ Excel ของเราได้เหมือนกันตรงนี้เห็นไหมครับมาละ แต่เมื่อกี้ Excel ของเรามีชื่อเนาะคราวนี้ เราก็ จัดการ นั่นใหม่ ตอบ ส่วนมาอยู่ตรงนี้ละ พอเพิ่งเพิ่มมาทีหลัง นะครับโอเค แค่นี้นะครับวันนี้เพียงเท่านี้น่าจะพอจะทำกันได้นะครับ ในคะแนนทุกอย่างเราพอเรารู้คะแนนเราก็ เช็คคะแนนให้เด็กได้ง่ายขึ้นครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ